จับตาผู้ชายคนนี้เอาไว้
แล้วคุณหมอล่ะครับ ขาดผู้ช่วยปะ
ขอบคุณค่ะ
สัมผัสพิเศษของเขา
เดี๋ยวเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่าไหมคะ
จะเปิดโลกแห่งความสยดสยอง
เราพบคุณนอนจมกองเลือดพร้อมกับศพลิต้าที่ตายอย่างสยดสยองโดยไม่ทราบสาเหตุ
ความผิดพลาดนำมาสู่ความสามารถมรณะเงื่อนงำการตายปริศนาแห่งการมองเห็น
มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขามองไม่เห็นน่ะ
คนไข้ที่ก้อยผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตาให้ เขายืนยันจริงๆนะคะด็อกเตอร์ว่าเขามองเห็นผีอะ
สัมผัสสยอง
เขาจำอะไรไม่ได้ เขารู้เพียงแค่ว่าไปปาร์ตี้กับผู้หญิงคนนั้น แล้วเขาก็โดนทำร้าย
หรือวิญญาณที่คุณเห็นต้องการจะบอกอะไร
สัมผัสความตายสัมผัสมรณะพบชาคริตแย้มนามกับการสืบคดีด้วยการสัมผัสวิญญาณผลงานสืบสยองโดยภาคภูมิ วงษ์จินดาทุกวันจันทร์อังคารเวลา 22:40 น. Diamond Eyes ตาสัมผัสผีวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคมเสนอตอนแรก